ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับก็เลยทำเครื่องมือสองไว้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนแกนเรียบร้อยนะครับอัปเดตยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เปลี่ยนแกนเปลี่ยนตะแกรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับระบบสีเปลี่ยนเป็นแซมสามนะครับ เครื่องนี้ ผมจะขายที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะครับรวมจัดส่งนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเครื่องบล็อกนี้เป็น เครื่องที่จัดว่ามีปัญหาน้อยแล้วก็ข้าวเดินเร็ว อันนี้ผมสีรอบเดียวนะครับ ตั้งเครื่องนิ่งนะครับ แล้วก็ ข้างหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทำระบบโยกใหม่ ก็ดูข้าวที่ไหลนะครับ เครื่องนี้ยังไม่มีคนจองนะครับผมว่างผมก็เลยทำไว้ ระบบร่อนผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนนะครับปกติไม่มีระบบร่อนนะครับ แล้วก็เทสระบบสีเสร็จผมก็จะ ทำระบบบดนะครับทำไว้นะครับเครื่องนี้ ไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับไม่ได้ทำอะไรมากก็ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทรวมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ มอเตอร์ผมใส่สามแรงให้ รับประกันให้ห้าเดือนด้วย ดูข้าวแทบเดินไม่ทันนะครับ ครับสำหรับใครที่อยากได้เครื่องนี้นะครับยังไม่มีคนจองนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ เครื่องนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูการอัปเดตการทำงานเต็มๆกันนะครับ ผมเทสแค่ระบบสีเสร็จนะครับ ระบบ แกลบนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสีเร็วมากนะครับ แกลบละเอียดนะครับระบบสีไม่มีปัญหา ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ